กรี๊ดแป้งอรจิรา ทำลุคโฟกัสก่อนกลาง กางเกงหายไปไหนแน่ แม่แซ่บใหญ่ไม่ได้ใส่กางเกง ล่าสุดเธอก็ได้โพสท่าริมชายหาดรองเท้าแตะด้านบนโฟกัสผิวจุดไปช่วงนี้กลางเป็นบิกินี่กับเสื้อยืดจนสาวสวยอย่างน้ำหนัก เยอะเฟอร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ใส่กางเกงเดี๋ยวเดี๋ยวตีเลย